สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขายสมบัติชดใช้หนี้ เผยเหตุผลแจ๊สแจง เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่หลายคนต้องหลุดยิ้มไม่ได้ ในความน่ารักเลยจริงๆ เพราะคู่นี้เขาชอบหยอกกัน แกล้งกันอยู่บ่อยๆ สำหรับคู่สายฮาอย่างแจ๊สชวนชื่นกับภรรยาสาวสวยแจงปุณสา ที่มักจะมีโมเมนต์ฮาๆออกมาให้แฟนๆติดตามกันอยู่เสมอ แถมยังมุ่งมั่นตั้งใจกันทำงาน มีรายการต่างๆจ่อคิวถ่ายแบบยาวเหยียด และนับว่าเป็นตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ทั้งคู่ร่วมใช้ชีวิตกันมา หลายๆ ครั้งแจ๊สชวนชื่นมักจะพูดเสมอว่าชีวิตเขามาถึงจุดนี้ได้ เป็นเพราะแจงปุณสา ที่คอยอยู่เบื้องหลังมาตลอด จนกระทั่งมีบ้านมีรถหรูๆและไม่มีภาระใดๆแล้ว โดยก่อนหน้านี้แจ๊สแจงได้เปิดใจถึงสภาวะของครอบครัวครั้งหนึ่ง ว่าตังเก็บทั้งสองคนแทบจะหมดแล้ว ต้องตัดสินใจเอานาฬิกาและสมบัติบางอย่างไปปล่อย เพื่อส่งบ้านส่งรถ โดยก่อนหน้านี้แจงปุณสาก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมสุดแฮปปี้กับสามี ขณะที่อยู่ธนาคารแห่งหนึ่ง แถมยังเผยให้เห็นถึงความปลื้มใจ เพราะได้นำตังไปโปะบ้านหมดครบทุกหลัง เปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนไม่มีภาระใดๆ ซึ่งงานนี้สาวแจงก็ได้เผยข้อความบอกไว้ว่า จะบอกว่าวันนี้ดีใจมากไปปลดภาระบ้านทุกหลังรู้สึกโล่งมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก สถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าอะไรก็ไม่แน่นอน เลยตัดสินใจปลดภาระแล้วเริ่มใหม่ เริ่มเก็บกันใหม่ ไม่มีภาระเป็นลาภอันประเสริฐเย่ๆ ดีใจที่สุดแล้วเว้ย นี่แหละคือเหตุผลที่ไม่ให้แจ๊สใช้ตังค์เยอะ ปิดบ้านไปเลย มันจะได้ไม่กล้าใช้ตังค์ ดีใจกันสองคน บันทึกวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสาม ซึ่งหลังจากที่สาวแจงได้เผยโมเมนต์ ความสุขนี้ออกไปแล้วต่างก็มีบรรดาเพื่อนพ้องร่วมวงการ และแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมความเก่งของสองสามีภรรยากันไม่น้อยเลย นอกจากนี้แจงปุณสายังเผยอีกว่า ตอนนั้นที่ตัดสินใจ เอานาฬิกาไปปล่อยเพราะตั้งใจปลดภาระทั้งหมด จับเข่าคุยกันเลย เลือกปิดภาระบ้าน รถทั้งหมด แล้วมานั่งคุยกันว่าจะทำคอนเทนต์ลงโซเชียล คือตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่ารวยหรือเปล่า ทำงานในบ้านมันท้อนะพี่ ความหวังทำยังไงให้ดัง เราไม่ได้พึ่งจนไม่ทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ